กับนักแสดงเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวกันเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณคิมหันริววชิรวิชญ์ค่ะ
และนับดาวน้องมิ้นรันรวีค่ะ
และต่อกันเลยกับคุณปัทวีมีนนิชคุณ
คุณน้ำฟ้า ธัญพัฒน์ค่ะ
ตามมาด้วยยาดานุ่นสุทธิภา
น้ำปูมาวินค่ะ
นี่เห็นไหมคะเขามีทะเลดาวให้ทุกคนด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเรากันก่อนเลยค่ะ และจะไม่มีคนนี้ไม่ได้เลยนะคะเธอเปรียบเสมือนดวงตะวันค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเธอก็จะไม่มีความอบอุ่นและก็จะไม่มีละครเรื่องนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้จัดคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ค่ะ นี่ เอาต้องไปนี่คุณแม่คุณแม่ค่ะคุณแม่ เอาละค่ะ คุณแม่ทำงานยังทำงานอยู่นะคะ
ลาคลอดแล้วค่ะ
วาย
นี่มาเป็นการปิดท้ายเลยอาเชิญนักแสดงทุกคนนั่งได้เลยนะคะ
ค่ะ นั่น
สวัสดีนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
ตายแล้วเรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นมากเต็มฮอลล์กันเลย
ได้ไหมคะนักแสดงทุกคนโอเคโอเคนะ
เรียบร้อยไหมคะ
โอเคนะคะขออนุญาตดูแลความเรียบร้อยของนักแสดง
ก่อนจะไป spoil ละครคืนนี้เรามาถาม feedback กันดีกว่าค่ะคุณตู่คะ
ยังไงคะ
feedback ที่เราได้รับมาเป็นยังไงบ้างคะอยากรู้จังเลย
ก็จริงๆจะบอกว่าชื่นใจมาก
อืม
เพราะว่ามีคนแฟนคลับนี่แหละ
อืม
ช่วยโพสต์ช่วยแชร์ ช่วยตัดคลิป แล้วบางคลิปอะตัดดีกว่า PR เราอีกอะ
โอ้ยไว้
พี่อาร์
ตายแล้ว
หนาวๆร้อนๆแล้วนะคะขนหัวลุกแล้วนะคะพี่อาร์ตอนนี้
ตัดเก่งมากจับจังหวะนักแสดงเก่งมากทำได้ยังไงเดี๋ยวไว้มาสอนหน่อยนะคะ
นี่ตบมือให้ตัวเองก่อนเลยนี่คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จของละครของเรานะคะ
ใครได้ไปดูติด TikTok อะไรอย่างงี้บ้างยกมือให้ฟังหน่อยยกมือให้ดูหน่อยค่ะ
ไหนใครเป็นคนตัดคลิป
ไหนคุณจะติดตัดคลิปคะ
งานใหม่ใกล้คุณนะคะเร็วค่ะงานใหม่ใกล้คุณค่ะ
มันจะมีอันที่เราไป repost ของเขาด้วยนะ เพราะมันดีมากเลยแบบแล้วเขาใส่เลือกเพลงมาใส่แบบเก่งมากค่ะ
ค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นการดูละครที่เป็น interactive เนาะมันเป็นสองทางที่แบบว่าเราได้ feedback ต่อละครที่เราชอบกลับไปหาทางผู้จัดให้ผู้จัดได้ปลื้มใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็แฟนคลับดูละครละเอียดมาก ละเอียดจริงๆ
จับทุกทาง
แล้วเขาก็ตีความ
จับทุกภาพ แล้วก็ตีความแต่เรามีอะไรให้ตีความอีกเยอะนะคะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด
เฮ้ย
เอาตายแล้ว spoil กันก่อนเลยหนึ่งดอก
ค่ะอ่ะงั้นเราเรียงกันไปตามนี้เลยนะคะอ่ะน้าปุ๊ค่ะ
นะคะ ถาม feedback คนอื่นๆบ้างดีกว่า
ครับ
feedback ของน้าปุ๊ยังไงบ้างคะ
ดีฮะ feedback ดีมากชอบมากเลยบันเทิงดี รู้เลยว่ารักหลานมาก ใช่ใช่ต้องขอบคุณผู้จัดนะเขียนบทซะดีเลย
ค่ะ
เปิดตัวนิดนึงก็ให้โดนซ้อมซะก่อนละ
น้าปุ๊ดีทุกอย่าง ถ้าไม่เข้าบ่อนอะไรอย่างนี้
มันห้ามอดใจไม่ไหวนะเดี๋ยวบางทีนะมันต้องมีการไปชาร์จพลังกันบ้างนะอะไรแบบนั้น
เลี้ยงหลานบ้างไถเงินหลานบ้างอะไรอย่างนี้
คุกคิกคุกคิกกันไป
เลี้ยง
ให้เขามาเยอะ
แต่
ไปด้วยถ่ายไปด้วย
กลับมาบ้าง
ค่ะแต่ <laughs> เลี้ยงฉันช็อตเขาเหรอคะหมายถึงว่าเลี้ยงด้วยไปไถ่ไปด้วยไงคะ
ค่ะ ใช่ใช่
เลี้ยงไปไถไป
เลี้ยงไปไถ่ไป
ใช่ครับ
เงินในกระปุกก็ไม่ค่อยมี
แต่ก็ คือคนดูเองก็ได้เห็นความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะ
ใช่ผมว่ามันเป็นครอบครัวที่เป็นความสุขหาง่ายจังอะฮะแบบไม่ต้องมีเหมือนชาวบ้านเขามีกันแค่3คนก็มีความสุขได้
ค่ะ แย่งอาหารกันกินนี่มันก็น่ารักได้นะคะ
เนาะ แย่งไอติมหลานกินอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นเงี้ยโตแบบได้ดีฮะภูมิต้านทานเยอะ
ค่ะ <laughs> อันนี้นี่คือ feedback ที่มาทาง
ครับ
พี่วินนะคะอ่ะไปที่ทางนับดาวบ้าง
ครับ
กระแสมาถึงตัวของน้องมิ้นของนับดาวยังไงบ้างคะ
หลานสาวไม่ถึงไหมลูก
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
อินค่ะ
ค่ะของมินก็ได้ฉายาใหม่ก็คือเป็นนับดาวแบบเป็นนักมือปัด
เอะอะปัด
ใคร ใช่ใครชงอะไรมาก็ปัดทิ้งหมดเลย
แต่ปัดไปยังไงแล้วคบเป็นแฟนกันได้2 สัปดาห์แล้วล่ะคะ
Anniversary นะคะ
ปัดไม่พ้นเหรอคะ
เร็วมาก
นั่นสิคะ
มือหนึ่งแห่งการปัด
ใช่ก็ต้องแพ้เสือคิมหัน
ฉายานี้ นี่ เสือคิมหันเหรอคะ
หลัง
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับ feedback ของคุณค่ะ
เสือหรือว่าแมว
เอาจริงๆก่อนหน้านี้ยังจะมีสิทธิ์พูดนะแต่ว่าพอเรามาจัดงาน แบบดาราไลฟ์ในวันที่ EP เมื่อวานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันก็คือติดลบไปเลย
อ่า
ไม่เป็นเสือละ
เป็นแมวครับ
นี่ไหนทำท่าแมวให้ดูหน่อยสิคะ
เอาอีกแล้ว
เอา
เอาคุณมันเป็นรายการสด
อ๋อ
เอาแล้ว
ผมนั่งกินมะม่วงอยู่
แมวเหมียวแบบอย่างนี้แบบอะไรอย่างนี้
ไม่เอาจริงๆแล้วตอนที่ริวแบบว่ารวมพลกับแฟนคลับอะ
ค่ะ
ริวจะไม่ทำแบบหัวใจไม่ทำแบบแบ๊วๆเลยแต่วันนี้
เฮ้ยยังไงยังไง
ทำหน่อยมีเสียงแว่วมาว่าทำหน่อยอย่างเงี้ยยังไง
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน
ทำยังไงครับ
อ่ะ
ปกติริวทำยังไง
มินสอนสิ
มิ้นสอนหน่อยถ้าเจ้าแมวเหมียวน่ะ
มีนสอนสิ
อย่านะอย่านะ
อย่านะ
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 คิมหันปัทวีปัทวีคิมหันนะ
ชอบส่งแมลงอะริวว่าไปต่อไม่ถูก
นี่ อย่านะแค่ตีนี่ก็เป็น moment นะบอกแล้วว่าคนมือตัดคลิปเขาเก่ง มีแล้วอีกหนึ่งค่ะคุณตู่คืนนี้คลิปไวรัล
คืนนี้นะคะ
ฝากตัดช็อตเมื่อกี้ด้วยนะคะ PR เราถ่ายไม่ทัน
โอ้โห แรงมาก
แล้วเขาก็เอามาใส่ slow นะตอนเขาปัด นี่แล้วก็มองตากันนี่คิมหันปัทวีมันร้อนเนาะ
คิมหันปัทวี
ไฟมันร้อนเนาะ ไปที่มีนบ้างค่ะ
ครับผม
เรามีฉายาอะไรของเขากับเขาไหมคะ
น้องลูกปัดครับ
น้องลูกบาศ
ลูกปาด
น้องลูกปัด
ก็มาจาก
ปัทวีใช่ครับปัทวี
ปัทวีนั่นเอง มีคนอยากไปขอให้แบบเชฟทำอาหารอยากไปทำต้มยำกุ้งสไตล์ฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้ให้ทานบ้างไหมคะ
ก็จริงๆคืนเชฟไปหมดแล้วครับผม ทำไม่เป็นแล้วตอนนี้
ช็อตมาก ช็อตมาก แล้วทำอะไรที่พอทำได้บ้างคะ
ต้มมาม่าเอ้ย ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับผม
บะหมี่กึ่ง อ่า
เมื่อกี้ห้ามใช้นะครับเมื่อกี้ห้ามใช้
เมื่อกี้ห้ามนะ
ห้ามตัดนะคะเมื่อกี้นี้
ครับผม แล้วก็ไข่
ไม่ได้ไม่
แต่เราไลฟ์อยู่
เจียว
ไม่
ก็ไข่เจียว
ตัดไปอาจจะเข้าเลยก็ได้นะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ตัดปุ๊บเข้าปั๊บเลยอะไรอย่างนี้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่ครับ
ทอดไข่เจียวอันนี้ทำได้แต่ต้มยำกุ้งสไตล์ฝรั่งเศส
ใช่ครับ
ไม่ได้
ถ้าคั่วหัวกุ้งนี่คือแบบโปรมากเลยคะใครดูอยู่แบบมือแบบ
แต่อันนั้นมันเป็นเทคนิคจริงหมดเลยนะคะที่เชฟเขามาสอนเราคือทำจริงๆใช้จริงแล้วก็มีเป็นเมนูที่ร้านของเชฟเขาทำจริงๆเลย
ใช่ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ
เป็นเมนู signature ของทางร้านเขาด้วยท่าทางเขาเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำฟ้าเหมือนมีอะไรอยากจะพูดนะคะ
เอ้ยน้ำฟ้าผู้ช่วย
น้ำฟ้าเก่งมาก
เออ
เออ
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังจำได้ไหมที่เชฟสอน
จำที่เชฟสอนไม่ได้แต่จำที่พี่วินสอนได้ค่ะ
นี่
มันมีตอนหนึ่งที่เขาเข้าครัวครับแล้วอยู่ๆเขาก็ไปอยู่ในภวังค์ของมองมือปัทวีอะไรเงี้ยก็มอง
ปริศนาป่ะที่เชฟ
เชฟปริศนา
เออเป็นเชฟปริศนาผมก็แบบ
อืม
ทำไมมันน่ารักใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เออยังเป็นด้อมแบบ ด้อมปัทวีน้ำฟ้าอย่างนี้เหรอเออ
เฮ้ยเขามีบ้านอะไรนะบ้านกาแฟส้มนะ
กาแฟส้ม
มาจากไหนคะ
มันเป็น character ของปัทวีก็คือเหมือนกาแฟดำที่แบบ
กาแฟดำเข้ม
นิ่งๆนิ่งๆเข้มๆแล้วก็ น้ำฟ้าคือเขาคือความสดชื่นเหมือนน้ำส้มแต่พอมัน
ๆ จี๊ดจ๊าด
กินรวมกันแล้วมันดี
สดชื
กลมกล่อม่
นนี่อ่ะน้ำฟ้าเป็น
แน่
น้ำฟ้าเป็นไงบ้างคะ
ยังไงบ้างกระแส
กระแสก็ดีค่ะก็นี่ไงมีนี่ตัวละครนะคะน้ำฟ้าเนี่ย
น้ำฟ้า
เขาเป็นป้ายตัวละครเลยค่ะพี่
น้ำฟ้ารับบทเป็นน้ำฟ้า
เท่ไหมคะ
เออ
ป้ายตัวละครทั้งสองป้ายเลยค่ะ
นี
ไม่มีใครแก้ให้หน่อยหรอสามป้ายค่ะ
่
น้ำฟ้าเขา
สี่ป้ายขอบคุณค่ะ
โอ้โหห้าด้วยห้าห้า
มีอีกไหมคะเอามาเลยค่ะเยี่ยวค่ะ
ไหนชูขึ้นมาค่ะชูขึ้นมาชัดๆสิคะ
6 7 8 9 10โอ้โห
โอ้โหโคตรเยอะ
ค่ะก็ตัวละครก็ถูกพูดถึงเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวละครน้ำฟ้าก็จะเป็นความสดใสในเรื่องค่ะอาจจะมี
อืม
energy ที่แบบ ดึงให้เรื่องดูสนุกยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าค้นหาเชฟปริศนาเต็มที่เลย
ใช่ แต่ว่าทุกคนรู้แล้วว่าคือใคร ใช่มีคนแบบว่า X เขาเรียกว่าอะไรนะทวิตไม่ใช่ X X ถึงเหมือนบอกว่าพี่เขารู้แล้วว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าให้ DM ไป DM คือข้อความ
ไป อ่า
DM ไป
DM ไปเลยหนูก็เลย DM ไปใครคือเชฟปริศนาแล้วค่ะเขาตอบแล้วค่ะ
ว่าไงคะ
ไม่บอกความลับ
นี่คือเรื่องเนี้ยมันจะแบบมี